สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสูญเสียของคุณแม่นะครับ สูญเสียลูกสาว สามีสูญเสียภรรยานะครับ คือคุณยุ้ยเนี่ยเป็น TikToker นะครับ ที่แบบเหมือนไลฟ์ขายของ แล้วก็เป็นเสาหลักของที่บ้านนะครับ แล้วก็ อยู่มาประมาณวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ มีอาการมีไข้ แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นแบบเหมือนต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ แล้วก็มีการให้ยารักษา แต่ปรากฏว่าคุณยุ้ยมีอาการเพิ่มเติมคือเหมือนคันไปทั้งตัวนะครับ แล้วก็มีแบบชาปลายมือปลายเท้า เหมือนมีไฟ เหมือนโดนไฟช็อตปลายมือปลายเท้านะครับ แล้วก็ประมาณตี 4ก็แบบปวดท้องมาก แล้วก็มีการแจ้งพยาบาล แต่ปรากฏว่าก็พยาบาลก็คือบอกให้รอนะครับ เพราะว่าคุณหมอจะมาอีกทีคือ 8 โมง จนแบบเจ้าตัวทนไม่ไหวต้องแบบเดินออกไปแล้วขอหยุดยานะครับ จากข้อมูลของทั้งทางคุณแม่แล้วก็ทางสามีนะครับ แล้วคราวนี้ ปรากฏว่าพอเจอคุณหมอไม่แน่ใจว่าเป็นหมอเจ้าของไข้หรือเปล่านะครับ หรือหมอที่เป็นหมอเวรประมาณนั้นนะครับ ก็คือบอกว่า มีคำพูดที่ทางสามียืนยันบอกว่าหมอพูดว่าคิดไปเองหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ พูดในทำนองนี้นะครับ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยมีการย้ายไปโรงพยาบาลที่2นะครับ เพราะว่าอาการเหมือนหนักขึ้นนะครับ ก็คราวนี้มันจากโรงพยาบาลที่2ก็จะเป็น เหมือนคราวนี้มันจะเริ่มมีอาการเพิ่มเติมคือเหมือนกับแพ้ยามากนะครับ ก็แบบผิวหนังพุพองต้องมีการดูดน้ำเหลืองออกอะไรเงี้ย แล้วจะเป็นแบบแผลเหมือนแผลไฟไหม้นะครับ แล้วก็ การรักษาก็จะเป็นเหมือนมีต่อจาก มีการย้ายจากโรงพยาบาล2ไปโรงพยาบาล3โรงพยาบาล3ไปโรงพยาบาล4นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นมันก็คือจะเป็นการรักษาเกี่ยวกับ ผลของการวินิจฉัยคือผลของการแพ้ยานะครับ ซึ่งคุณหมอที่มาในวันนี้ก็บอกว่า เวลาที่เราเห็นคนแพ้ยาและแบบเห็นมีการแบบพุพองอ่ะมันไม่ใช่แค่ผิวภายนอกนะครับ ภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็นมันก็เป็นไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจระบบเลือดอะไรเงี้ยคือมันเวลามันแพ้แบบ ไปทางล่างแล้วมันคือก็จะตรงกับที่คุณแม่เล่าที่บอกว่าน้องหายใจไม่ออกแล้วต้องแบบใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ จากสิ่งที่คุณแม่กับทางสามีต้องการก็คือเหมือนกับอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องว่ามันเกิดจากใช่เกิดจากโรงพยาบาลแรกหรือเปล่า เพราะว่าโรงพยาบาลที่2 3 4 ก็คือยืนยันตรงกันนะครับว่าเป็นการแพ้ยา แต่ก็ ทางท่านธนกฤษนะครับ ก็แนะนำว่า ควรจะนำร่างของคุณยุ้ยเนี่ยไปผ่าพิสูจน์นะครับ แต่ทางคุณสามีแกแบบทำใจไม่ได้เพราะเหมือนกับว่าเห็นภรรยาทรมานมานานแล้วแล้วนี่เสียไปแล้วยังต้องไปผ่าอีกอะไรเงี้ยทางธนกฤษก็บอกว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับทางเลือกให้กับครอบครัวว่าจะผ่าหรือจะไม่ผ่าเพราะหมอหมูก็บอกว่า ถ้าไม่อยากผ่ามันก็มีการตัดชิ้นเนื้อหรือว่าการแบบ เอาเลือดไปพิสูจน์นะครับ แต่ก็มันก็จะมีข้อแม้อีกว่า ด้วยความที่คุณยุ้ยเนี่ยแกเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่3 ธันวานะครับ แล้วแกก็มาเสียประมาณต้นกุมภาดังนั้น การตรวจตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นผลตั้งแต่ขั้นต้นแล้วซึ่งท่านธนกิจบอกว่า อย่างกรณีเนี้ยมันควรจะอาจจะไม่ใช่เรื่องอันนี้ก็คือแบบอาจจะแพ้ยาก็ได้หรืออาจจะไม่แพ้ยาก็ได้มันต้องสืบไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นว่า มีกินอะไรเข้าไปหรือเปล่าก็ถ้าอีกแง่นึงมีการวางยาอันนี้นี่หมายถึงหลักโดยทั่วไปที่ท่านแนะนำนะครับว่า ก็ถ้า ทางญาติเห็นแบบมีความผิดปกติมันก็มีสืบตั้งแต่อาหารการกินแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็เลย ปล่อยให้ทางญาติตัดสินใจนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของทนายสายหยุดนะครับแกก็เรื่องของการฟ้องร้องแกก็แนะนำว่าเหมือนกับถ้า ในเคสทั่วๆไปนะครับกรณีที่แบบญาติมาเรียกร้องความเป็นธรรมแต่มันมีการแบบทำพิธีฌาปนกิจไปแล้วมันก็จะแบบ หาหลักฐานจากตัวร่างผู้เสียชีวิตไม่ได้ต้องคราวนี้มันก็จะเหลือแค่พวกเรื่องเวชระเบียนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับประมาณนั้นแล้วก็ มีความรู้เพิ่มเติมนะครับเวลาเราฟ้องโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการสืบเรื่องของเวชระเบียนดังนั้นถ้า ใช้คำว่า ถ้ามีการพิสูจน์แล้วว่ามีการรักษาสมมติเป็นโรค A ต้องรักษาด้วย step 1 2 3 4แล้วแพทย์รักษาตาม1 2 3 4ที่แพทย์โดยทั่วไปรักษาอันนี้ก็จะไม่สามารถเอาผิดกับทางโรงพยาบาลได้นะครับเพราะมันคือเหมือนกับ step ปกติที่ทางโรงพยาบาลทำประมาณนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ให้ทางญาติตัดสินใจเพราะเหมือนกับมาจะต้องมีการฌาปนกิจ วันที่1มีนาอะไรอย่างนี้แล้วนะครับก็ ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใคร ก็มีความรู้เพิ่มเติมว่าคนที่ไม่แพ้ยา มาเลยทั้งชีวิตก็อยู่ดีอาจจะแพ้ก็ได้และการแพ้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นทันทีทันใดหลังจากนั้น1วัน3วัน7วันก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นถ้ารู้สึกว่ามีอาการแพ้ก็ควรจะแบบแจ้งทางแพทย์ที่ดูแลเรานะครับว่าแบบเรามีอาการ ไม่ปกติเกี่ยวกับเรื่องเวลาเรารับอะไรที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารอะไรเงี้ยพวกนี้ครับก็คือ เรื่องนี้มันแบบเรื่องใหญ่นะครับเรื่องของการแพ้อาหารหรือแพ้ยานะครับประมาณนั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณยุ้ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ใครมีข่าวอะไรอยากให้สรุปมีรายการอะไรอยากให้สรุปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ